ช่วงเที่ยงวันที่ ยี่สิบเก้ากรกฎาคมครับ ตอนนี้อยู่หน้าทางโค้งนะครับ ทางโค้งโรงงาน ตัวนี้หน้าหลังปลูกข้าวโพดนะครับ ตัวเทิงนี้มันแห้งโพดนะครับ เพิ่นก็เลยปั่นแล้วก็หว่านใหม่นะครับ ตรงกลางก็ใช้ได้แต่ตรงกลางนะครับ ตรงขอบก็มีแต่หญ้าจั่งซี้นะครับ มีพอใช้ได้ตรงกลางพอดีนะครับ ไอ้นี่มันสูงแรงฝั่งนี้ก็สูงอีกครับ อาจสิมีน้ำประมาณครึ่งหนึ่งครับอยู่นี่ ตอนนี้ยังเห็นหญ้านะครับ หญ้าเห็นหญ้าพอๆกับเขาเลย ไฮ่นี่นะครับ กับบ่รู้เห็นบ่นะครับ มีผักบุ้งนำ สำหรับตอนนี้นะครับ หน้าทางโค้งโรงงานนะครับ ฝั่งทางเหนือพู้นนะครับ ถนนเส้นหลังพู้นกำลังเฮ็ดคอนกรีตนะครับ ก็หลังจากลงคลิปของหน้านี้นะครับ ลงคลิปของหน้านี้ไปแต่โดนแล้วล่ะนะครับ เป็นเดือนสองเดือน มี เอฟ ซี คอมเมนต์เข้ามาว่าให้ไปหาอุปกรณ์กันสั่นนะครับ หาไม้กันสั่นมาใส่แหน่ว่าซั่น <laughs> อ่ะนะครับ ก็เอามาใส่แล้วนะครับ ตอนนี้ เอาไม้กันสั่นมาใส่แล้ว ใส่กับหน้านี้เทื่อแรกนะครับ อ่า ขอบคุณ เอฟ ซี ที่แนะนำเข้ามานะครับ บ่ฮู้ว่ามันสิลดลงบ่นะครับ สำหรับไอ้อาการสั่นแฮงๆนะครับ ดัง มันสิดังตักตักตักยามยางนะครับ บ่ฮู้ว่าลดลงบ่นะครับ ถ้า เอฟ ซี คนนั้นนะครับ เห็นกะนะครับ มาคอมเมนต์ให้นำแหน่ว่ามันดีขึ้นบ่ ขอบคุณหลายๆที่เข้ามา อ่า คอมเมนต์นะครับ แสดงความคิดเห็น ให้นี่น้ำดีนะครับ เข้าบ่แม่นเพียงเอิกแล้วบ่ บ่แม่นสูงโพดแล้วบ่ครับบัดนี้ เฮาก็สิเทปหนึ่งได้บ่โดนนะครับ เพราะว่าได้เทปมื้อเช้านี้นะครับ ไปหน้าเช้า สิบสามนาทีก็แจ้งเตือนแล้วครับ แจ้งเตือนว่าความจำเต็มนะครับ ก็สิอยู่ได้ประมาณสิบสามนาทีครับสำหรับหน้านี้ พอถ่ายนี้แล้วก็ต้องไปอัปโหลดเลยนะครับ ก็ต้องเฝ้าไปอัปโหลด แล้วก็ลบออก แล้วก็ไปถ่ายหน้าใหม่นะครับ <laughs> เอาเป็นความจำที่สั้นลงไปอีกนะครับ สิบสามนาที อ่ายังมีร่องรอยของข้าวโพดครับ แต่ว่าแห้งตายไปแล้วนะครับ บ่เป็นปัญหาแล้ว เขาก็ เขาก็พอใช้ได้ครับ มีหญ้า หญ้านะครับนี่กำลังสูงขึ้น สูงกว่าเขาแห้ง เป็นหย่อมเป็นหย่อม ตัวเขาก็ โอ้ มีห้อย ห้อยรถมาฟรีอยู่นี่ เพิ่นมาเอาหญ้าบ่นะครับ มีพ่อใหญ่มาเอาหญ้าพอดีมื้อนี้ เห็นพอดี ได้รถหนึ่ง อ่ะ ให้นี่ ฟังทางใต้นี่ให้นี่ไข่กว่าหมู่ แต่ว่าเขามันยาวโพดครับ บ่ฮู้สิมีผลบ่ มันสูงกว่าหมู่ ถึงระดับอกแล้วครับ อ่า เดี๋ยวเราสิข้ามไปฝั่งทางเหนือครับบัด สำหรับไม้กันสั่นนะครับ โอ้ แม่นหยังล่ะบัดนี้ ผู้ใดคือลงไปพู้น มาติดอยู่ลุ่มพี้ โอ้ ใครอยู่ขึ้นไปได้ โอ้ หักมาแต่พู้น อาจสิขึ้นเองบ่ได้ดอกครับนี่ อาจสิมีรถมาช่วยล่ะคิดว่า ลงคักอยู่ ไม้กันสั่นนี่นะครับ หา หาอยู่ในตัวอำเภอบ่ได้นะครับ สุดท้ายได้เข้าไปในตัวจังหวัดนะครับ จั่งได้มา ไปห้างใหญ่พู้น <laughs> พยายามหาถามนำร้านทั่วไปแหละครับ บ่มีนะครับ อ่า ตัวนี้ข้าวโพดตรงกลางนั่นแห้งเบิดแล้วครับ ก็สิมี อ่า ตรงขอบนี่นะครับ ตรงขอบนี่ยังเกิดอยู่นะครับ แต่ว่าคือสิบ่ติดฝักนะครับ เริ่มเหี่ยวเริ่มแดงแล้ว ข้าวก็ดี เกิดดีครับ กลับมาอีกเทื่อนะครับ น้ำเต็มหนองสา อ่า มื้อผมอยู่ปากช่องนะครับ มื้อวานยังอยู่ปากช่องอยู่ ถ้าแม่โทรไปบอกว่าฝนตกครับ เดทฝนตก ตั้งแต่ ห้าโมงเช้า ห้าโมงเช้าฮอดตีห้าว่าซั่นนะครับ กลับมาตอนนี้จนหนองสาจนเต็มนะครับ ให้น้อยนี้ ตรงกับหนองสาเลยนะครับ ต่อกันเลย น้ำระบายลงเลย ช่วงก่อนหน้าสิมีนกมา โอ้ โอ้โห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  อึ๊บ อย่าหักเลย ช่วงก่อนหน้าสิมีนกมากินดอกหญ้าครับ แต่ว่าดอกหญ้าเบิดแล้วตอนนี้ เดี๋ยวขอปรับ ขอปรับอีกเนี่ยมันหนักข้อมือโพด อ่ะ เออ พอดีแล้วครับบาดนี้ เอ็นออกอีก น้ำบ่น่าสิเป็นปัญหาล่ะครับ คันบ่หลายโพดอันนี้ น้ำขึ้นมาแล้วครับ น่าสิทั่วกันเบิดแล้วหน้านี้นะครับ น้ำมื้อเช้าก็อาจสิมีปัญหา อ่า น้ำบ่ บ่ท่วมขังนะครับ แต่ว่ามันซุ่มอยู่นะครับ ใกล้ๆกัน มีน้ำล้อม ล้อมรอบอยู่ครับ บ่กว้างแรง แต่ว่าตัวนี้น่าสิทั่วไร่นาครับ มีเกต ดันเอาส่วนชิ้นส่วนข้าวโพดนะครับ ฝักกับเปลือกมา มาไว้นี่กำลังย่อยครับ ข้าวโพดก็บ่เป็นปัญหาครับไร่นี้ โอเคอยู่ อ่า เหลือเวลาอีกนิดหน่อยครับ ก่อนมันสิแจ้งเตือนว่า ไอ้ความจำเบิดนะครับ เหลือเวลานิดหน่อย เราไปเบิ่งข้าวไร่ครับ กกบกพุ้น หน้าเซานะครับ มันเป็นข้าวไร่หรือข้าวหยังบ่ทันได้ถามนะครับ แต่ว่าเฮ็ดแบบบ่มีน้ำนะครับ สูตรใดนะครับ โอ้ พ่อใหญ่เรามาตัดเอาหญ้าว่าหั่นนะครับ ไปเต็มรถล่ะ สิพาเขาไปใส่ปุ๋ยจั่งใดน้อบาดนี้ อาจสิใช้วิธี ฉีดพ่น น่าสิได้บ่นะครับใส่เครื่อง แต่ว่าเครื่องล่าสุดตอนหว่านหน้านี่แหละครับ มาตายอยู่หน้านี่แหละเครื่องหว่าน เกิด เกิดดีครับเกิดมาที่แรกนะครับ งอกมาที่แรกนะครับ เฒ่าแม่เพิ่นอ่อนซ้อน แต่ว่าพอได้ สองสาม เดือนมากก็ธรรมดา นะครับ ตัวนี้สูงก็สิมีหญ้าตัวนี้ครับ คือโพดแท้ นี่เห็น หูหลายแฮงครับที่แรกมันบ่มีน้ำบ่จักครับนี่ น้ำมาตายบ่น้อ นี่ครับ สองสามหย่อมใหญ่ๆนี่ นี่ อ่าห้อยพ่อใหญ่เพิ่นมา เกี่ยวหญ้า กะเสียงรถก็สิ หลายแหน่ครับ เป็นเส้น เส้นหลักนะครับถนนเส้นนี้เส้นหลัก ของสองสามตำบลนะครับสิเข้าเมือง เสียงรถก็มีตลอดนะครับ โอ้ ไร่นี่มีปัญหาครับ หญ้า หญ้าตัวนี้สูงกว่าเขานะครับ ดึงดึงออกก็สิ ตอนนี้อาจสิยังได้อยู่ครับถ้าไปดึงออก เป็นกลุ่ม นะครับ ตอนนี้สูงเพียง เพียงแอวนะครับประมาณเพียงแอวเพียงท้อง ถ้าเอาไว้ก็ท่วมหัวได้ครับ หญ้าพันธุ์ เอามาเบิ่งข้าวไร่ครับ ข้าวไร่นาเซา ผมแต่ผมตั้งชื่อเอาเองนะครับความจริงจะเป็นข้าวหยัง บ่ทันได้ถาม วาย โอ้ย ลุยน้ำแล้วลุยน้ำแล้ว อู้อู้ โอ้ยมึน <sighs> อ่ะ ฝั่งนี้เป็นส่วนของโอ้ย รถแรงเพิ่น ส่วนนี้เป็นส่วนของไอ้ ขี้หินแห่นะครับ ใส่ ขี้ไก่ไว้แล้วบ่ได้ บ่ได้ใส่ข้าวโพดบ่ได้ปลูกข้าวโพดนะครับฝั่งนี้เป็นขี้หินแห่ก็เลยบ่เอา ก็ได้ประมาณเกือบครึ่งเลยครึ่งมานะครับ ฝั่งนี้บ่ได้ บ่ได้ปลูกข้าวโพดนะครับ ก็งามเป็นหย่อมๆนะครับ <laughs> งามนำกองขี้ไก่อยู่ <laughs> เอา ตัวเขานี่พอใช้ได้ครับ ให้นี่ โอ้ยลกๆแบบนี้เลย อื้อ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 สิมีได้กระโดดอีกนะครับหม้องนี้ โอ้ เป็นยังไงเนาะ เอาละครับ ตรงนี้การกระโดด เช็คของ อ้าย อุ้ยเกือบปิ้นเกือบปิ้น โอ้เกือบปิ้นแล้วเกือบปิ้นแล้ว อ่าโอเค บ่ขาด เพราะว่าเราก็ซื้อมาใส่ ได้สองสามมื้อนะครับ <laughs> โอ้ย อ่าฮอดเขตหน้าเศร้าแล้วครับบาน เดี๋ยวทำไม พวกนี้ว่านเครื่องนะครับเครื่องไปตายอยู่ไฮลุมหัน อายุประมาณสองเดือนครึ่งแล้ว ที่น่าสนใจมื้อนี้คือมาเบิ่งเขาไฮ่นี่ครับเขาบ่มีน้ำหรือมีอยู่บ่ น้ำขังบ่มาเบิ่ง ปีแรกครับเศร้าปีแรก โอ้ย เริ่มแดงแล้ว <laughs> นะครับแดงใบคด ใบเหี่ยวเขาแล้วนะครับ อยู่กกบกนี่ นะครับ คอนกรีตกะ มีด้านหลังนี่นะครับข้ามไปได้บ่ เดี๋ยวพาไปเบิ่ง กำลังสร้างนะครับสร้างให้ไปจดกับ ทางลาดยางนะครับ โอ้โอ้ มีคน เอาเครื่องมาเอาน้ำครับอ่ะข้ามบ่ได้นะครับมันเป็นคลองหน่อยๆ เป็นคลอง คลองหน่อยๆ อุ๊ พลิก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  อ่า ก็เกิดดีครับแต่อาจสิบ่ได้ผลในปีนี้ ผลอาจสิบ่ดีแรงในปีนี้นะครับอ่ะ โอเค เอ่อทางหน้าเราเป็นจั่งใดซุ่มๆครับน้ำบ่ทันขัง น้ำบ่ขัง มีขังเป็นทีๆไป ว้าย ลุยน้ำแล้วลุยน้ำแล้ว โอ้ กันแท้หกๆแบบนี้เลยครับ <sighs> เดี๋ยวเราสิพาขึ้นไปตรง เอาให้กลางนั่นนะครับ ขั้นกลาง เขา ตัวเขาเทิงๆนะครับ มาหว่านที่หลังนะครับ เกิดดีอยู่ บ่ฮู้ว่าถ้าช่วงอายุฮอด สองเดือนครึ่งนี่ นะครับฮอดสองเดือนครึ่ง สิประมาณนี้บ่ หรือสิงามกว่า เดี๋ยวสิไปถามพันธุ์ข้าวมาครับเป็นพันธุ์หยัง ทำเมื่อยไปนำ <laughs> เบิ่งผีเสื้อ โอ้ถ้าแม่เพิ่นว่ามาสาม สามด้วยวิธีใหม่เพิ่นว่า อ่านี่ครับเป็น แตกกอแล้วกำลังแตกกอนะครับแต่ว่าห่างไปนิดนึง มันอาจสิบ่บ่ติดทุกต้นนะครับ โอ้หญ้า หญ้านี่โพดแล้วล่ะนะครับ อ่านี่ นะครับอีกเวิ้งหนึ่ง ต้อง มันอาจสิเลยยามซ่อมบ่ครับหรือจั่งใด หลักๆก็คือ แนมเข้ามาเป็นกกบักบกนะครับซ้อนกันนะครับกกบกสองต้น มีปาล์มต้นหนึ่งแล้วก็กกบักตาลนะครับหน้าเสา ถนนก็สิอยู่จั่งซี้เลยนะครับ มื้อนี้บ่สะดวกข้ามไปเบิ่งคอนกรีตนะครับ เขาสร้างถนนคอนกรีต ตรงนี้ลาดเอียงแบบนี้เลย นะครับ ได้เข้าบ่ได้จั่งใดจั่งท่าเบิ่งครับ <laughs> เอียงมาเลยครับ ตรงนี้ นะครับ คืออย่างที่บอกครับ ปีแรกนะครับปีแรกที่เช่าต่อออกมา มันก็สิได้ สามสี่ไร่อาจสิมีอยู่ครับถ้ารวมเข้าไร่ เหมือนตรงนั้นมีต้นบักเมาครับเดี๋ยวไปเบิ่งเฮ้อไปดูใกล้ๆครับ ต้นบักเมานะที่อยู่ในเขตเซาอยู่ครับเขตหน้าเซาอยู่เดี๋ยวไปเบิ่งโอ้ยคือหกแห้งใช่ปะสมพอมันยังอยู่หันดอกมันหกโอ้โอ้ยหวาดเสียวหวาดเสียวหวาดเสียวบักบกอีหลีครับโอ้ยบักเมาอีหลีโทษทีครับบักบกเหรอวะบ่ฮอดบักบกว่าหั่นโอ้บักเมาบักเมาบักเมาเยอะๆแบบนี้เลยครับอ่าเดี๋ยวหักไปจักหน่อยความจริงกะยังอันนี้อยู่ครับเอาจักหน่อยหนึงกินบักบกนะครับเทื่อก่อนเอ้ยบักบกอีกล่ะกินบักเมาเทื่อก่อนนะครับท้องบ่ดี <laughs> ท้องเสียนะครับแล้วบ่กินมาอีกประมาณสองอาทิตย์แล้วนะครับเป็นท้องอืดๆก็เลยเอามากินกินแล้วก็ลวง <laughs> โอเคครับเดี๋ยวขึ้นไปเบิ่งสามร่องนะครับที่รถถอยเอาสองร่องน้อยๆพอหอดสองเดือนครึ่งก็เป็นยังไงโอ้นี่กันหญ้าอีกหญ้านะครับนี่ห้อยคนมาเอาหญ้านี่รถหนึ่งแล้วนี่เอาแต่เวิ้งนี่นะครับเออมื้อเช้านี่พี่น้องทั้งโน่นสว่างนะครับมาเอาฟังพุ่นจอดรถอยู่พุ่นอ่ะสามร่องเฮาเป็นยังไงหญ้าหญ้าสามสิบเปอร์เซ็นต์อ่ะกำลังกำลังเปลี่ยนสีน้ำบ่มีนะครับอ่ะให้ฝนเร่งกว่านี้จักหน่อยอ่ะน่าสิพอใส่ได้เอาตอนนี้โอ้เวลาเลยมาเลยจากสิบสามนาทีที่ว่าไว้นะครับอ่าคลิปก่อนนะเลยพอหอดสิบสามนาทีแล้วเพิ่นอันนี้แจ้งว่าความจำเต็มนะครับแต่ว่าผมกลับไปลบ อ่าลบภาพลบวิดีโอ นะครับออก จากอันนี้ลบแบบถาวรนะครับ ก็เฮ็ดให้อยู่มาฮอดยี่สิบสองนาทีแล้วครับตอนนี้ เดี๋ยวก็สิปิดตรงนี้เลย บ่ได้พาไปเบิ่งเขาสร้างคอนกรีตอยู่ทางพุ่นนะครับ อ่ะ ฝากกดติดตามนำครับ สำหรับมื้อนี้ นาเซานะครับ กับนาทางโค้งนะครับ ก็ประมาณนี้ครับ สำหรับมื้อนี้สวัสดีครับ